อ่ะไปดูค่ะ นี่เป็นข้อสอบอีกแนวหนึ่งคือข้อสอบ สรรพนาม สรรพนามนะ วิธีการทำนะโจทย์เลยนะ เวลาเจอข้อสอบแบบนี้ 1. สรรพนามต้องแทนคำนามที่อยู่ด้าน หน้า ฉะนั้น เวลาหนู position หน้าตัวเองนะคะ หนูต้องหันซ้ายและมองบน แค่นั้น หันซ้ายและมองบน เพราะว่าสรรพนามต้องแทนคำนามที่อยู่ด้านหน้า ใช่ไหมคะ และ พอได้ตัวสรรพนามที่เราหมายมั่นปั้นมือแล้ว เราก็ดูอย่าง they อย่างเงี้ย มันก็ต้องแบบ มีคนมากกว่าหนึ่งคนมีของมากกว่าหนึ่งสิ่งอ่ะ เพราะมันคือ they อ่ะ มันก็ต้องแบบ แล้วพอเราได้สรรพนามที่เราว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นคำนามตัวเนี้ย เราก็ต้องเอามันมาแทนค่า อารมณ์แบบเหมือนเช็คคำตอบแทนค่าในสมการอะไรประมาณนั้นนะ นะอ่ะไปดูค่ะ ข้อ 3 they แทนอะไร they แทนอะไรลูก อ่ะนั่งดู they คืออยู่ตรงนี้ ถ้าเรามองเราก็แบบ เอ๊ะ มันจะแทนชั่วโมงหรือเปล่า นี่ ตัวที่หนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ คือ เอ๊ะ หรือมันจะแทน สรรพนามแทนคำนามที่อยู่ด้านหน้าไง เอ๊ะ หรือมันจะแทน scientist เอ๊ะ หรือมันจะแทนตัวนี้ก็ได้ young adults เห็นไหมคะ มีสิทธิ์แทนได้ เวลานั้นหนูก็พยายามแบบลองทดดู ทีนี้เขาบอกว่าอะไร they เนี่ย กริยาที่มาต่อคืออะไรคะ ตอนนี้เราจะลองแทนค่านะคะ may have a harder time paying attention ประสบกับความยากลำบากในการ pay attention แปลว่า อ่ะ ขอหนึ่งคนแปลคำว่า attention pay attention เวลาเราไปห้างเขาบอก attention please เขาขออะไรเรา เขาขออะไรเรา โอ้ตายละยกกันใหญ่พี่เขาให้ไปแล้วเขาส่งไปแล้ว
ให้ความสนใจค่ะ
ขอใช่ให้ความสนใจ attention ไปกับ pay นะคะ
ได้เฉย
รับอะไรดีคะ
เอาหนังสือค่ะ
หนังสืออ่านหนังสือมาเอาได้เลยนะลูกนะ มาหยิบด้านหน้าได้เลย แล้วเราคิดว่า they มันน่าจะเป็นตัวไหน มันก็ต้องเป็นอย่างแรกเลย they จะเป็นชั่วโมงได้ไหมคะ มีปัญหาในการที่จะแบบให้ความสนใจที่จะจดจ่อกับอะไรบางอย่าง มันต้องเป็นสิ่งมีชีวิต อย่างแรก เลือกเลยจ้ะ คิดหนัก They ต้องเป็นคนค่ะลูก ตัด hours ทิ้ง เอาไหนคะ เก่งอังกฤษค่ะ โอเคค่ะ เอาเดี๋ยวถามนิดนึงชื่ออะไร
ชื่อโมค่ะ
มู ชื่อมู
โม โม
โม
โม
ไม่ใช่โม น้องชื่อโมมาจากโรงเรียนอะไรคะ
พิบูลวิทยาลัยค่ะ
พี่บุญวิทยาลัยวันนี้มีเพื่อนมาด้วยไหมลูก
มีค่ะ
อยู่ไหนคะ โอ้กองเชียร์กองเชียร์ส่งเสียงหน่อยค่ะ หนูเกินเบอร์มาก จะเข้าคณะอะไรคะ
อักษรค่ะ
อักษร
แล้วก็บริหาร
อ๋อไม่มีไม่ก็บริหารด้วยนะ ขอให้ประสบความสำเร็จ อยากเข้าอะไรอ่ะแต่อยากอ่ะพูดมาพูดมาให้จบ
เออนั่นแหละค่ะ
แต่อยากเข้าอะไรมากกว่า
อักษร
อักษรนะ ขอให้สมความปรารถนาแล้วมาแบบว่าได้เข้าในที่เดียวกัน แล้วก็มาเอกภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ โอเค จ้า อักษรถ้าอักษรที่จุฬามีหลายเอกนะคะ หลาย ๆ คนก็แบบอาจจะคิดว่าเฮ้ยอักษรเรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียวหรือเปล่าไม่มันก็มีหลายภาษา แล้วก็มีเอกแบบปรัชญาก็มีเอกศิลปะการละครก็ยังมี อันนี้เป็นอะไรที่คนอาจจะไม่รู้ว่าอักษรจุฬามีอะไรข้างในบ้างมีเยอะนะคะอ่ะ คราวนี้กลับมาที่เรื่องของเราค่ะ They ค่ะ They แทนอะไรดีอ่ะมีปัญหาในการโฟกัส คะ ตอบข้ออ่ะมันเป็นกลุ่มไหนดูก่อน นี่ไงตามที่เราโน้ตไว้อะนักวิทยาศาสตร์คงไม่ใช่อ่ะนักวิทยาศาสตร์คงไม่ได้มีปัญหา ก็ต้องตอบเป็น young adults นะคะทุกคน และ